สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้ จะพามาอัปเดตดูบอนสีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มาดูกันมีอะไรบ้างค่ะ คุณผู้ชมสวยๆเลยค่ะ มาดูกันค่ะ นี้ต้นแรกเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ เมื่อก่อนนี้มันแพงมากนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าบอนกระดาษด่างนะคะ คุณผู้ชม เมื่อก่อนนี้ราคาแพงมากราคาสูงมากนะ แต่ตอนนี้ไม่แพงแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่หนูอยากได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หนูก็เลยเมื่อวานนี้ พอดีไปบ้านเพื่อน พอดีบ้านเพื่อนมีก็เลยขอแบ่งปันมาต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย สวยเนาะกำลังสวยเลยเมื่อก่อนนี้แพงสู้ไม่ไหว แต่ตอนนี้มันถูกแล้วค่ะ คุณผู้ชม บอนกระดาษด่างนะคะ นี่เขาเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะ เวลาเวลาปลูกเวลาใครปลูกบอนกระดาษด่างไม่ต้องเอาแช่น้ำเหมือนบอนสีทั่วไปนะ ไม่ต้องเอาแช่นะ คือเลี้ยงปกติค่ะเลี้ยงเหมือนบอนทั่วไป คือให้เขาโดนแดดบ้างอย่ารดน้ำบ่อย ถ้ารดน้ำบ่อยนี่เขาเขาจะฉ่ำน้ำนะคะเขาเขาเขาจะเน่าตายนะบอนกระดาษด่างเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่สองสามวันรดน้ำทีก็ได้นะคะ หนูได้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยเนี่ยใบแรกของเขานะนี่กำลังแทงหลอดหลอดอีกใบหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ย เล็กๆกำลังแทงหลอดอีกใบหนึ่งแล้วเนี่ย นี่หนูอยากได้มานานแล้วนะคะก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ คุณผู้ชมคะไม่ต้องให้โดนแดดเยอะโดนแดดลำไรได้อย่างเงี้ยพอถ้าเขาโดนแดดเยอะเกินไปอย่างเงี้ยแดดจัดเกินไปอย่างเงี้ยใบเขาจะไหม้นะคะ คุณผู้ชมเขาก็เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายอยู่เลี้ยงใต้สแลมก็สวยนะคะ คุณผู้ชม นี่บอนกระดาษด่างนะคะ คุณผู้ชมคะได้มาแล้วหลังจากเมื่อก่อนอยากได้ เมื่อก่อนต้นขนาดนี้อยู่ที่แปดร้อยหรือพันหนึ่งนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้โอ้เหลือไม่กี่ร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ดูดิ สวยเนาะดูดิ กัดสีของเขา <laughs> สวยดีอยากได้มานานแล้ว มาต่อด้วยอันนี้อันนี้อยากอวดค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่าเมื่อหลายคลิปก่อนนั้นน่ะหนูให้ดูแต่ใบนี้นะ อ่า เมืองเกาะเกร็ดนะคะนี่เมืองเกาะเกร็ดหรือเกาะเกร็ดนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูดิตอนนี้ดูอีกใบหนึ่งดูดิโอ้โห ความภูมิใจจริงๆเลยเมื่อก่อนนี้ตอนหนูซื้อมานะเขาเขาบอกอ่าเจ้าของเขาบอกว่าเอาไปลุ้นเอาไปลุ้นป้ายเอานะเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เอาไปลุ้นป้ายเอาเอาไปลุ้นด่างเอาเขาบอกหนูว่าอย่างนี้นะตอนนั้นใบเล็กกว่านี้นะเล็กมากนะคุณผู้ชมค่ะนี่ตอนนี้ดูดิ โอ้ยความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเลยคุณผู้ชมดูดิ เนาะเขาเขาป้ายแล้วเขาด่างแล้วคุณผู้ชมค่ะดูดิ โอ้ยความสุขอีกอย่างหนึ่งเลย สีสันสดสวยเลยสวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชม เนาะ นี่แหละความภูมิใจของคนเลี้ยงบอนสีนะคะเวลาเห็นเขาอ่ากัดสีหรือป้ายหรือแบบแทงยอดมาอีกใบหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่แหละความสุขของคนเลี้ยงบอนสีนะ นี่เช้าเช้าก็จะมานั่งดูเขาเอ๊ะเป็นยังไงบ้างบ้าดูหนอนดูเพี้ยดูแมลงให้เขานะคะคุณผู้ชมคะมันก็เป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งของคนเลี้ยงบอนสีเนาะ มีคนมีคนพูดให้หนูฟังนะว่า อ่า เขาป่วย เขาป่วยเขาเขาเป็นหลายโรคนะคะคุณผู้ชมพอเขาหันมาเลี้ยงบอนสีอย่างเงี้ยลูกเขาน่ะบอกว่าแม่เลี้ยงบอนสีบ้างไหมเดี๋ยวหนูซื้อมาให้เลี้ยงเขาก็มาซื้อกับหนูถึงบ้านนี่แหละคุณผู้ชม เขาก็ซื้อไปเยอะอยู่นะสองสามพันบาทอยู่นะหนูก็แถมให้เขาหลายต้นอยู่ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าแม่เขาเขาไม่เขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็เลยบอกว่าพอซื้อไปให้เลี้ยงแล้วทุกวันนี้เขาบอกว่าเขามีความสุขมากแม่เขาอะนะเช้ามาเขาก็ไปนั่งดูบอนสีอ่าเย็นมาก็ไปดูบอนสีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแม่เขาอะไม่เหงานะคะแล้วก็มีเพื่อนเป็นบอนสีนี่แหละนี่แหละมันบำบำบัดได้ได้หลายอย่างนะคะคุณผู้ชมหนึ่งมันทำให้เราเนี่ย อ่า ไม่คิดมากไม่เครียดอย่างเงี้ยอยู่กับเขาเห็นสีสันของเขาหรือ อ่าเห็นการเจริญเติบโตของเขาอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมการเลี้ยงบอนสีเราอย่าคิดว่าเราเลี้ยงเพราะความสวยงามอย่างเดียวมันมันได้หลายอย่างค่ะได้ความสุขทางใจแล้วทำให้เราไม่เครียดเพราะว่าวันวันหนึ่งเราก็จะมีเวลาอยู่กับเขานี่แหละคุณผู้ชมแป๊บแป๊บหนึ่งก็หลายชั่วโมงผ่านไปแล้วแบบนี้ความสุขของคนเลี้ยงบอนสีนะคะเขาช่วยบำบัดได้หลายอย่างค่ะคุณผู้ชม นี่มาต่อด้วยอันนี้อันนี้ตอนเนี้ย เมื่อก่อนนี้หนูเคยอัปเดตไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นอ่ายักษ์คูเปลันนะคะคุณผู้ชม นี่ดูดิเขากัดสีสวยมากเนาะดูดินี่แทงยอดอีกยอดแล้วคุณผู้ชมดูดิ ดิโอ้ยตอนนั้นน่ะหนูซื้อนะคุณผู้ชมคะ หนูซื้อแปดร้อยค่ะคุณผู้ชมนิดเดียวสูงประมาณสามข้อนิ้วชี้นะหนูซื้อแปดร้อยตอนนั้นแพงมากแต่ความที่หนูอยากได้นะคุณผู้ชมหนูก็ซื้อนะตอนนั้นนะ นี่ดูดิอันนี้เขาน่าจะมีหัวใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้วดูดิ ต้นเขาอ่าลำต้นเขาเท่าเท่ากับตะเกียบแล้วนะเนี่ย สวยเนาะกัดสีสวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะดู สวยเลย <laughs> อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ได้มาอีกต้นหนึ่งแล้วจริงๆแล้วหนูมีสองต้นนะคะคุณผู้ชมคะก่อนเนี้ยหนูส่งไปที่สกลนครหรืออะไรนี้แหละแล้วทีเนี้ยมันไปรษณีย์มันผิดพลาดทางอ่าทางไปทาง มันผิดพลาดทางขนส่งนะคะคุณผู้ชมคะรู้สึกว่าส่งไปแล้วมันมีปัญหาค่ะคุณผู้ชม ก็เลยว่าต้นนี้เดี๋ยวจะส่งให้เขาใหม่นะคะคุณผู้ชมคะคือ เลี้ยงบอนสีหรือสั่งบอนสีเนี่ยนะแบบ คือเราเลี้ยงบอนสีนะนะคุณผู้ชมคะมันเนาะ ดูดิมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเลยดูนี่ดูดิไอใบเขาเป็นถ้วยเลยนะคะคุณผู้ชมเวลาฝนตกมาเนี่ยเห็นปะ ใบเขาเป็นถ้วยถ้วยเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ บากนาคหรือบ่วงบากนาคนี่นะเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมใบเขาจะเหมือนเป็นถ้วยเลยคุณผู้ชมดูดิ ความสวยงามของเขานะอันนี้น้อยต้นมากเลยน้อยคนมากเลยที่จะมีนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าบอนสีอ่ามันเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเรานะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเป็นบอนกาบนะนี่ดูบอนกาบเขาก็จะมีแข้งประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ดูแข้งของเขา บอนมันก็จะมีหลายชนิดเนาะบอนกาบบอนก้านดำบอนอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างค่ะคุณผู้ชม นี่ สวยเนาะดูดิเวลากัดสีมาสวยๆอันนี้เดี๋ยวว่าจะส่งให้เขาที่ สกลนครนะถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยแต่ยังไม่ได้ส่งเพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ขนส่งอ่าขนส่งเขามีปัญหานะคะส่งล่าช้าอย่างเงี้ยกลัวว่าบอนมันมันจะเสียหายก็ยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้าหลายต้นอยู่นะคะคุณผู้ชม นี่เวลาฝนตกมาดูดิใบเขารองน้ำฝนได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม <laughs> ใบเป็นถ้วยเลยเดี๋ยว นี่สวยงามดูดิ สวยงามตามท้องเรื่อง รู้สึกเขาจะแทงยอดมาใหม่นะคะคุณผู้ชมดูดิ เขาก็บอนกาบเนี่ยเขาก็จะเหมือนบอนทั่วไปนะคะคุณผู้ชมคะเขาเขาก็พอเนี่ยเขาก็แทงยอดออกมาใหม่เหมือนกันมันก็เหมือนบอนทั่วไปเนี่ยเห็นไหมเขาก็แทงยอดออกมาใหม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะ นี่แต่ว่าก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนึงเพราะว่าก้านเขาจะไม่เหมือนก้านบอนทั่วไปนะคะแต่ อยู่ที่เราดูแลด้วยแหละคุณผู้ชมคะว่าเราใส่ใจไหมเราดูแลเขาดีไหมนะคะคุณผู้ชม นี่ มาต่อด้วยอันนี้นะคะอันนี้ เอาใส่เอาใส่ไอ้นี่ขังไว้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชมคะธาตุบางแก้วผสมกับอ่าพญามนนะคะนี่ออกมาเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นบอนสีเพาะเมล็ดนะคะ นี่สวยมากดูดิสีสันอันนี้จะเลี้ยงไว้ดูเองดูดิมันสวยมากเนาะสวยจริงๆเลยตอนนี้บอนสีลูกไม้เนี่ยกำลังมาแรงนะคนเขาคนเขาก็จะเล่นกันแบบนั้นเยอะเพราะว่าสีสันของเขาจะไม่ไม่ซ้ำใครนะดูกัดสีของเขาดิ สวยงามมากดูดิสวยจริงๆเลย นี่อันนี้เป็นบอนสีลูกไม้นะคะ อันนี้มาต่อด้วยอันนี้อันนี้เอาเอาใส่ไอไอ กระถางเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นสกัดนิมิตนะคะเนี่ยดูดิกัดสีสวยมากถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะสวยกว่านี้มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ดูดิอันนี้เขาเรียกว่าสกัดนิมิตนะอันนี้หนูเพิ่งจะได้มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนูก็เลยเอามาไอ้นี่ไว้ก่อน ให้เขากัดสีเยอะๆให้เขาโตกว่านี้ก่อนค่อยเอาออกไปไว้ข้างนอก นี่ สวยเนาะดูดิสีสันของเขาสวยจริงๆเลย บอนสีลูกไม้ สวยงามตามท้องเรื่อง ค่ะก็หลังจากที่พามาดูบอนสีสวยๆแล้วนะคะคุณผู้ชมคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะพาไปดูบอนสีที่ภาคใต้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะไปเที่ยวภาคใต้กันนะคะจะไปถ่าย บอนที่ภาคใต้ให้ดูนะคะว่าที่ภาคใต้เขาเลี้ยงบอนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะกดติดตามไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าหนูพาไปดูค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ